สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคูฮเยซอน โพสต์ถึงอดีตสามีเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทยเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวจากแดนกิมจิอย่างคูฮเยซอนที่เคยรับบทกึมจันดีจากซีรีส์ F4 เพราะเจ้าตัวนั้นมีความสวยและความสามารถเฉพาะตัวแถมยังมีซีรีส์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดด้วยแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วแฟนๆของเธอก็ต้องช็อกหนักหลังเจ้าตัวตัดสินใจหย่ากับอดีตสามีอย่างพระเอกหนุ่มอันแจยอนซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะจบกันไม่ดีเลยเพราะฝ่ายหญิงมีการแฉพฤติกรรมของฝ่ายชายและมองว่าฝ่ายชายนั้นนอกใจเธอล่าสุดคูฮเยซอนก็ได้ออกมาโพสต์ไอจีแล้วว่าตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานก็มีความคิดอนุรักษ์นิยมค่อนข้างมากเมื่อปีที่แล้วฉันจึงไม่สามารถที่จะเข้าใจมุมมองของอีกคนนึงซึ่งก็หมายถึงอันแจยอนได้ด้วยใจที่เปิดกว้างโดยเฉพาะเมื่อรู้สึกอย่างแรงกล้าว่าถูกทรยศเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวตอนนี้เมื่อกลับมาคิดถึงมันอีกครั้งการกระทำของฉันอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ซึ่งมันทำให้น่าอับอายยิ่งกว่าและเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฉันไม่พูดถึงมันอีกเพราะฉันไม่ต้องการกลับไปเผชิญหน้ากับมันอย่างไรก็ตามเหตุผลที่ฉันเขียนข้อความเหล่านี้เพราะฉันไม่อยากให้เพื่อนๆของฉันได้รับอันตรายอีกแล้วฉันต้องการที่จะปกป้องพวกเขาและไม่อยากจะให้ใครต้องมาเจ็บปวดเพราะฉันอีกฉันยกโทษให้กับทุกๆอย่างแล้วฉันมองในแง่ดีว่าสิ่งที่ผ่านมาช่วยให้ฉันเติบโตขึ้นได้โปรดสนับสนุนคนคนนั้นที่เคยอยู่ข้างฉันในก้าวต่อไปของเขาอดีตก็คืออดีตแม้ว่าฉันจะทำไม่ได้แต่ได้โปรดโอบกอดเขาแม้ว่าเขาจะทำผิดก็ตามงานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่ฮือฮาสุดๆเพราะอยู่ๆเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ให้อภัยฝ่ายชายและยังให้ทุกคนให้อภัยเขาได้ก้าวเดินต่อไปด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ